สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกมุกดามาศนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้น และริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ นี่นะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ แบบนี้ จับพาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นมา พาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้ามาในรูที่หนึ่ง นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง นี่ค่ะ เส้นถัดมาจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะได้แบบนี้นะก็จับตะแคงด้านนี้ค่อยๆดึงไล่มา ไล่มาทีละเส้นค่ะ ค่ะ แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้แล้วก็สอดเก็บค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดไปค่ะสอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นทุกเส้นเลยค่ะนี่ค่ะ สอดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะแบบนี้นะคะต่อมานะเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นนี้นะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ สอดไปแบบนี้ เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะแบบนี้นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะแบบนี้หนึ่งครั้งนะ นะคะ แล้วก็พับไปด้านนี้ค่ะแบบนี้ จับปลายริบบิ้นค่ะนับหนึ่งนับสองนะคะสอดรูที่สองนะ แล้วลอดสี่เส้นนะคะนี่นะ สอดรูที่สองไปลอดสี่เส้นค่ะหนึ่งสองสามสี่นี่นะ ลอดออกมาแบบนี้ นะคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะสอดลอดไป แบบนี้นี่ค่ะ ทำมาด้านหลัง แล้วก็พับไปแบบนี้ สอดไปค่ะ ลอดไป นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ทำมาด้านหลัง ทำมาแบบนี้ ก็สอดเข้าไป ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ เราก็สอดไปบนปลายริบบิ้นนี้นะ สอดกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ สอดลอดกลับไปแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดลงมาแบบนี้ นะ สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ จับบิดมานะคะ แบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงมา ก็จะได้แบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ จับตะแคงด้านนี้นะคะพับขึ้นด้านบนนะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเข้าไป นะคะกดลงแบบนี้ ดึงมานะคะแล้วก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ พับขึ้นด้านบน บิดคว่ำมาบิดคว่ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้ แล้วก็สอดกลับขึ้นด้านบนนะคะพับกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป ด้านบน นะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อมานะคะเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นนะคะ สอดเข้ามาแบบนี้ นะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกรวยบานแบบนี้ สอดเข้าไป นี่ค่ะดึงลงมา พับขึ้นไป นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะให้ครบ หนึ่งเส้นนี้จะได้สี่กลีบแบบนี้นะคะ นะ แล้วเราก็สอดกลับขึ้นไป นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะสอดขึ้นไปเหมือนกันเลย ค่ะ พับมา ทำเหมือนกันเลยนะคะทำเหมือนกันทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะใต้ปลายริบบิ้นนี้นะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกมุกดามาศสวยๆง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ